สวัสดีค่ะ พี่ศิรัตน์นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็อากาศติดลบนะเพื่อนๆนะ ก็หิมะ ตกทุกวันเนาะหิมะตกทุกวัน นะคะ ก็ค่อนข้าง จะ ลำบากนิดหนึ่งเนาะเวลาปลูกพืชปลูกผักมันก็ ไม่ค่อยจะเจริญเติบโตนะคะเพื่อนๆนะคะ หิมะขาวโพลนไปหมดเลยเนาะ พี่ศิรัตน์ก็ ยังปลูก นะยังปลูกต้นไม้เนาะ ใน ห้องพักนะเพื่อนๆนะ ช่วงที่ผ่านมานะคะคริสต์มาสที่ผ่านมาพี่ศิรัตน์ก็ ปลูกดอกสี่ทิศเอาไว้เนาะ สวยงามมากนะคะออกดอกสวยงามนะคะเพื่อนๆ ทีนี้พี่ศิรัตน์ก็เลย ออยากจะได้ หัวของเขาเนี่ยนะคะให้เขาแข็งแรงนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อที่เขาจะได้ออกดอกให้เรา ได้หลายๆครั้งนะเพื่อนๆพี่ศิรัตน์ก็เลย อาจะเอาหัวของเขาเนี่ยนะคะมา เปลี่ยนกระถางนะเปลี่ยนกระถางย้ายกระถางนะให้มันใหญ่ขึ้นนะเอามา บำรุงเนาะเอามาบำรุงนะคะเพื่อให้หัวของเขาเนี่ยสมบูรณ์นะเพื่อนๆนะ แล้วก็เขาก็จะได้ให้ดอกของเราเนี่ยนะคะ ได้หลายครั้งมากขึ้นนะเพื่อนๆนะ วันนี้พี่ศิรัตน์จะมา เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนกระถางของเขานะเพื่อนๆ กระถางที่พี่ศิรัตน์ใช้เนี่ยนะคะก็ประมาณ เจ็ด เจ็ดเซนเนาะมากกว่าเจ็ดเซนเนาะเพื่อนๆเออเจ็ดนิ้ว ได้มั้ง ประมาณเจ็ดนิ้วเนาะ ประมาณนั้นแหละนะคะพี่ศิรัตน์ก็ จะเอามา ใส่ไว้ใน กระถางที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยประมาณสองหัวเนาะพี่ศิรัตน์จะใส่ลงไปเลยเนาะ สีของ ดอกสี่ทิศนะเพื่อนๆก็ สีชมพูกับสีแดงเนาะ ดูเจ้าแมวเมียวของพี่ศิรัตน์นะเขาก็ตื่นเต้นไปด้วยเนาะวันนี้อากาศดีเนาะพี่ศิรัตน์ก็จะเลยมาปลูกเนาะมาปลูก ดอกไม้กันนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่ศิรัตน์จะใช้เศษอาหารเหมือนเดิมเนาะอย่างที่พี่ศิรัตน์เคยใช้มานะคะเพื่อนๆเนาะ นะเนื่องจากว่า เศษอาหารเนี่ยนะมันก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเนาะ เพิ่มธาตุสารอาหารเนาะ โดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนนะเพื่อนๆนะซึ่งพี่ศิรัตน์ก็เคยใช้นะในการ ปลูกนะต้นมงต้นไม้เนาะในเมืองไทยก็ให้ผลผลิต ค่อนข้างดีนะเพื่อนๆนะคะ คือเคยใช้มาแล้วมันดีเนาะพี่ศิรัตน์ก็จะใช้ทำใช้ต่อ นะไม่ว่าพี่ศิรัตน์จะย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนาะ อันนี้พี่ศิรัตน์ก็หมักไว้แล้วนะประมาณหนึ่งเดือนนะ ซึ่งอันนี้พี่ศิรัตน์ก็จะ นำมาปลูกเลยนะก็คือนำมาผสมดินนะแล้วก็ปลูกเลยวันนี้ นะคะเพราะว่าเราหมักไว้ จนกระทั่ง ความร้อนของเขาเนี่ยนะคะมันก็ระเหิดออกไปหมดแล้วเราก็สามารถที่จะเอามาใช้ผสมดินปลูกได้เลยนะคะเพื่อนๆ นะคะ หลังจากปลูกไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็เอา ป้ายของเขานะฮะปักไว้ด้วยเนาะเอา มันจะได้ไม่ลืมเนาะเพื่อนๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆนะพี่ศิระจะตัดใบของเขาออกไปก่อนนะตัดใบของเขาออกไปเลยเนาะเพราะว่ามันโรยแล้วมันก็มีใบออกมานะคะเราจะตัดใบออกไปเลย นะเพื่อที่เวลาที่เราเอาลงปลูกแล้วเนี่ยนะสารอาหารเนี่ยมันก็จะถูกดึงไปใช้ในเฉพาะ หัวของเขาเนาะไปบำรุงหัวของเขา นะมันก็จะได้ไม่ ทำให้หัวของเขาเนี่ย ลีบ เนาะเขาเรียกว่าลีบเนาะ <laughs> เราใส่ ปุ๋ยลงไปเนาะเพื่อบำรุงหัว ก็ตัดใบทิ้งไปเนาะ แต่ว่านะคะใบของเขาเนี่ยนะคะพี่ศิรัตน์ก็จะนำไปทำ เป็นปุ๋ยหมัก นะในครั้งต่อๆไปนะเพื่อนๆนะเพราะว่า ใบพืชผักอะไรต่างๆที่เราตัดเนี่ยนะฮะเราก็สามารถเอาไปใช้ ทำปุ๋ย นะเพื่อบำรุงต้นไม้ต่อไปนะเพื่อนๆ ต้นดอกสี่ทิศนะฮะเพื่อนๆนะเป็นต้นไม้ที่เขาชอบดินร่วนซุยนะเพื่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะกระถางที่เรานำมาใช้เนี่ยก็เจาะรูไปก่อนเนาะเพื่อให้เกิดการระบายน้ำที่ดีนะเพื่อนๆนะ พี่ศิระจะใช้ ไม้เนาะเป็นไม้ที่เขา สับเป็นชิ้นเล็กๆๆนะคะเอามาลองก้นกระถางก่อนนะเพื่อให้เกิดการระบายน้ำที่ดีนะเพื่อนๆนะ ปุ๋ยจากเศษอาหารเนี่ยนะคะก็เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะช่วยทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยนะคะเพื่อนๆนะซึ่งมันก็ทำให้รากของพืชเนี่ยชอนชัยหาอาหารได้ดีด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะต้น ดอกสี่ทิศเนี่ยถ้าเราจะเลี้ยงหัวของเขานะเพื่อนๆเขาไม่ได้ต้องการน้ำมากนะแล้วก็ไม่ต้องการ ดินที่ชุ่มไปด้วยน้ำนะเพราะว่าเดี๋ยวหัวเขาจะเน่านะเพื่อนๆนะก็ปรุงดินเนี่ยให้มัน ร่วนนะแล้วก็ไม่อุ้มน้ำเกินไป นะ เป็นการเลี้ยงหัวของเขาเนาะการเลี้ยงหัวบ่มหัวของ ดอกสี่ทิศเนี่ยนะคะก็ ไม่ต้องไปรดน้ำเขาบ่อยนะเพื่อนๆดินเก่าเนี่ยพี่ศิรัตน์ก็ไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆนะก็เอามาใช้ในการปลูกต่อได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ เศษอาหารของเราลงไปนะคะมันก็ไปช่วยปรับปรุงดินไปด้วยเลยนะคะก็เป็นการเพิ่มธาตุสารอาหารให้กับดินนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยหมักของเราที่เราหมักได้ที่แล้วเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเอาไปใส่ต้นพืชต้นผักได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็มาใช้ ผสมดินปลูกได้เลย นะ เพื่อนๆก็จะสังเกตได้นะคะก็คือว่า รากของ ไอ้เจ้าหัวสี่ทิศเนี่ยมันเยอะมากแล้วนะคะกระถางที่เรา ซื้อมาครั้งแรกเนี่ยนะมันก็เล็กไปแล้วนะคะซึ่งหัวของเขาก็ไม่สามารถที่จะขยายใหญ่ได้มากกว่านี้แล้วนะคะก็ต้องเอามา เปลี่ยนกระถาง เลี้ยงหัวเนาะเลี้ยงหัวต่อไป คือถ้าหัวของเขาสมบูรณ์แล้วนะคะเขาก็จะให้ดอกมากขึ้นนะเพื่อนๆนะซึ่ง การที่เราจะ ขยายพันธุ์ นะคะจากหัวของเขาเนี่ยเราก็สามารถนำจะนำไปขยายพันธุ์ต่อได้นะเพื่อนๆแต่ตอนนี้คือหัวของเขายังเล็กอยู่ นะพี่เสียก็จะ เอามาลงดินแล้วก็เลี้ยงหัวต่อไปเนาะ นะคะ นะ ปักป้ายไว้หน่อยนะคะเพื่อนๆนะจะได้ไม่ลืมนะคะ ส่วนนะฮะหน้าดินนะเป็นการรักษาความชื้นพี่ศิรัตน์ก็จะใช้เศษไม้สับเนี่ยนะฮะโรยกลบ นะบริเวณหน้าดินเอาไว้นะคะเพื่อนๆนะก็คือป้องกันนะฮะ เอ่อ เรียกอะไรฮะการ เอ่อ ระเหิดเนาะ ป้องกันการระเหิด ของความชื้นในดินด้วยนะคะแล้วก็ ป้องกัน หน้าดินเนาะการชะหน้าดินน่ะนะก็คือเวลาที่เรารดน้ำไปอะไรไปนะคะหน้าดินมันจะได้ไม่ กระจายไปที่อื่นนะไปกระเซ็นไปที่อื่นนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพี่ศิรัตน์ก็จะเอาตั้งไว้นะบริเวณ ที่ระเบียงนี่แหละนะเพื่อนๆนะคะเพราะว่า อากาศที่เย็นนะคะมันก็จะทำให้ หัวของ เจ้าต้นสี่ทิศเนี่ยนะคะ โตได้เร็วเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะก็เป็นการบ่มนะเป็นการบ่ม หัวของเจ้าดอกสี่ทิศไปในตัวเนาะเพื่อนๆเนาะ นะคะ ก็ดูแลทำความสะอาดไปด้วยในตัวนะเพื่อนๆนะเพราะว่าสวนของเราก็จะได้ดูสะอาดตาเนาะ พี่ศิรัตน์ปลูกดอกไม้ไว้ที่ริมหน้าต่างด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่า แสงแดดนะมันก็ช่วยทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตดีนะคะพืช พืชพันธุ์บางอย่างนะดอกไม้เนี่ยเขาก็ชอบแดดเนาะเพื่อนๆเราก็ ต้องอาศัยให้เขาโดนแดดบ้างนะคะบางครั้งนะแต่เขาก็ไม่ได้ชอบแดดที่ค่อนข้างมากนะเพื่อนๆดอกไม้บางอย่างนะพวกโดยเฉพาะดอกสี่ทิศดอกทิวลิปอะไรประมาณนี้เนาะ นะ พี่ศิรัตน์ก็ปลูกดอกไม้ไว้ในห้องนะเพื่อนๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะฮะอากาศมันก็หนาวเย็นเนาะ มันก็ปลูกข้างนอกไม่ได้พี่ศิรัตน์ก็ตกแต่งต้นไม้นะเอาไว้ในห้องเหมือนกันนะ ต้นมะนาวเนาะพี่ศิรัตน์ก็จะตั้งไว้ช่วง ทางออกตรงระเบียงเนาะอันนี้แสงแดดมันจะดีนะคะเพื่อนๆนะ พี่ศิรัตน์ เตรียมกระถางพลาสติกต่างๆไว้เนาะเพื่อที่จะขยาย พันธุ์พืชในครั้งต่อไปเนาะ เนี่ยนะต้นหงต้นหอมในพี่ศิรัตน์ก็ปลูกไว้ริมหน้าต่างอย่างเงี้ยแหละนะคะเพราะว่าเขาจะโดนแดดดีเนาะ วัสดุต่างๆนะที่เราได้มาจากขวดพลาสติกลังผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยพี่ศิรัตน์ก็จะนำมาใช้นะฮะในการปลูกพืชปลูกผักนะนำมาประยุกต์เนาะ ใช้ นะคะ นี่ตัวช่วยของพี่ศิรัตน์นะฮะมาช่วยในการทำความสะอาดนะเพื่อนๆนะพี่ศิรัตน์ก็จะได้มีเวลาเนาะในการทำงานอย่างอื่นๆได้นะคะ อันนี้ต้นไม้ที่พี่ศิรัตน์นะตั้งไว้ในห้องนอนเนาะ นะให้ฟอกอากาศนะเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้น้องเหมียวก็นอนแล้วนะคะ พี่ศิรัตน์ก็ จะไปแล้วเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ <laughs> ก็ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ศิรัตน์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ